สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกนะครับ วันนี้เราจะมาลองใช้คำสั่ง array นะครับ array นะครับ ก็จะมีหลายรูปแบบ ก็จะมีทั้ง array แบบสี่เหลี่ยมแนวแถว หรือว่า array แบบวงกลม หรือว่า array แบบขั้นบันไดนะครับ หรือ array ตามเส้น curve เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองฝึกใช้ array แบบแถวกับวงกลม จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวตามไปดู อันดับแรกนะครับ ก็ให้เรา new sheet เราขึ้นมานะครับ new AUTOCAD เราขึ้นมา แล้วก็สร้างวัตถุนะครับ ในที่นี้ผมจะลองสร้างวัตถุเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เมตรคูณเมตรนะครับ ก็คือ 1,000 นะครับ comma 1,000 enter นะครับ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมเมตรคูณเมตร การใช้คำสั่ง array มีหลายรูปแบบนะครับ แต่รูปแบบวันนี้ผมจะพามาหัดพิมพ์นะครับ โดยคลิกเลือก select ที่วัตถุนะครับ พิมพ์ AR นะครับ ก็จะมี array ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้เรา array แบบสี่เหลี่ยมแบบเป็นแถวแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการ array เป็นแถวแนวตั้ง แล้วก็ไม่ใช่แนวตั้งอย่างเดียว ก็คือจะเป็นด้านแกน x y นะครับ หรือแกน z เลยก็ได้นะครับ ก็จะมีการคำสั่งให้เลือกอยู่นะก็จะมี array แบบ polar นะครับ ก็จะเป็น array แบบวงกลมนะครับ มีจุดวงกลมเป็น center นะครับ แล้วก็จะมีการ array แบบตามเส้น curve นะก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะ array แบบแถวนะครับ ก็ติ๊กที่ array ก็ในเบื้องต้นนะครับ โปรแกรมเขาก็จะ active มาให้เป็น3คูณ4นะครับ ก็จะเป็นแถว 3 แล้วก็แถว 4 ครับ ก็ดูจากตรงไหน ดูจากตรงนี้ได้ครับ แถบเมนูข้างบนนะครับ ก็คือถ้าเป็นAutoCAD รุ่นใหม่ๆนะครับ เขาจะมีแถบตรงนี้ให้นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆนะครับ เราจะต้องพิมพ์แถวนี้นะครับ ก็ตรง Command Line นะครับ เขาก็จะมีแถบคำสั่งให้อยู่นะครับ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็น AUTOCAD รุ่นใหม่หน่อย ตัวนี้จะเป็น 2022 ก็เขาก็จะมีค่าตรงนี้ให้เรากรอกเลยนะว่าเราต้องการกี่แถวนะครับ แล้วก็กี่คอลัมน์ กี่แถวนะครับ แล้วก็แต่ละแถวห่างกันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ครับ สมมติ ผมจะไม่พิมพ์นะครับ ผมก็กด Close Array ออกไป ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ 1,500 คือตรงไหนนะครับ วัดดู 1,500 คือระหว่าง center ของสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยม ก็แสดงว่าช่องไฟนี้ห่างกัน 500 นะครับ เพราะว่าวัตถุเราคือเมตรหนึ่ง สมมุติถ้าเราอยากให้ช่องไฟห่างกันแค่ 10 มิล เราก็คลิกที่วัตถุที่เรา array นะครับ แล้วก็ไปกรอกตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นนี้เป็น 0 ก็เป็นนี่ครับ 1 1 0 ก็เราก็จะได้แก็บ 10 มิล อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้คือ array แบบสี่เหลี่ยม แบบแถว แบบคอลัมน์นะครับ ในกรณีที่เราจะเพิ่มแถวเพิ่มคอลัมน์นะครับ เราสามารถคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เพิ่มแถวเพิ่มคอลัมน์ตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือเพื่อความสะดวกสบายนะครับ สังเกตลูกศรนะครับ ก็จะมีลูกศรอยู่สองทิศทางนะครับ ก็คือตามแนวแกน y แล้วก็ตามแนวแกน x เราสามารถที่จะเอาเมาส์ไปชี้ที่ลูกศรแบบนี้นะครับ ที่ค้างไว้นะครับ เขาก็จะเกิดการเปลี่ยนสีเป็นสีแดงหรือสีอะไรสักอย่างครับ แล้วก็คลิกลงไปทีหนึ่งนะครับ แล้วสามารถที่จะดึงแบบนี้ได้ครับ ลากเมาส์ดึงออกไปเลยครับ เขาก็จะสังเกตว่าคอลัมน์นะครับ เขาก็จะมีตัวหนังสือขึ้นให้ครับ ตอนนี้เป็น 11 คอลัมน์ 12 คอลัมน์นะครับ ถ้าพอใจแล้วก็คลิกลงไปทีหนึ่ง แล้วก็ทางฝั่งแถวนะครับ ตอนนี้มี 3 แถว ดึงขึ้นไปเป็น 5 10 8 10 11 12 คลิกลงไปทีหนึ่งครับ ก็จะเป็น 12 คอลัมน์ แล้วก็ 12 แถวนะครับ อ่านค่าได้จากตรงนี้นะครับ หรือเอาเมาส์มาชี้ไว้อย่างนี้นะครับ เขาก็จะขึ้นให้นะครับว่า 12 แถว ฝั่งนี้ก็จะเป็น 12 คอลัมน์ ก็สำหรับคำสั่ง array นะครับ ก็จะใช้งานประมาณนี้ครับคำสั่ง array ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น array แบบตามรูปวงกลมนะ สมมติผมมีวงกลมอยู่ 1 วงนะครับ แล้วเราจะ array เส้นนี้นะครับ พิมพ์คลิก select ที่วัตถุนะครับ พิมพ์ AR นะครับ แล้วเลื่อนเมาส์มาชี้ที่ array นะครับ แบบ polar นะครับ คลิกลงไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาคลิกที่จุด center ที่จะให้เขา array นะครับ ทีหนึ่งนะครับ เบื้องต้นนะครับ โปรแกรมก็จะ active เป็น 6 item นะครับ 1แถวนะครับ ก็จะเป็น6 item 6 item ตอนนี้6 item โปรแกรมจะแบ่งได้ item ละ 60 องศานะครับ โดย 360 องศาก็คือ 1 วงกลมนะครับ สมมติถ้าเราอยากได้ 6 item อยู่ที่ 90 องศาครับ เราก็กรอกเลข 90 ลงไปนะ ก็คือเขาจะ adjust 6 item นี้ โดยเท่ากันนะครับ อยู่ใน 90 องศา หรือจะเป็น 180 องศา คือครึ่งวงกลมนะ เขาก็จะ adjust แบบนี้ให้นะครับ ก็จะตกอยู่ที่ 36 องศาต่อเส้นนะ สมมติเราเพิ่มเป็น 8 item นะครับ เราก็จะเฉลี่ยเกลี่ยให้ เราอยากได้ 360 นะครับ รอบวงกลม 10 item นะ ก็จะตก 36 องศา เมื่อกี้ 8 item จะเป็น 45 องศา ก็อันนี้คือ array แบบวงกลมนะครับ ครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆท่านนะครับ ที่กำลังหัดเขียน AUTOCAD นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ